เบอร์นี้มีแฟนหรือยัง
เอาเพลงอีหยังคือสิสั่นแท้
ตัวเดียวนะ
ร้องใหม่ร้องใหม่ร้อง
เพลงอีหยังมันคือสิสั่นแท้
เจ้าของเบอร์นี้มีแฟนหรือยัง จำได้สมี
<laughs>
เอามันบอกว่าสมีเนาะ
ก็บ่ได้แล้ว อีกตัวเดียวนึง อีกตัวเดียวนึงหัน
ตัวเดียวเอง
ร้องหน่อยก็ดอกสองคำนึง
เหลือตัวเดียวได้ลองหน่อยตาม
ตัวเดียวตัวเดียวตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะ
พูดเพราะ
ตัวอะไรคะตัวอะไรครับ
เดี๋ยวจะให้ จะกลับก่อนค่อยให้
เพิ่นสิกลับแล้วเพิ่นสิ
เออถ้ากลับแล้วก็จะฝากอันหนูไป
เออ
เพิ่นจะกลับแล้วครับ
กลับแล้วก็เดี๋ยวจะฝากหนูไปตัวสุดท้าย หนูไปร้องเพลงก่อน
ว้ายเพิ่นจะกลับก่อนแล้วเนาะ
โอ้บ่ได้เงินตัวเตะ
เออแล้วก็จะฝากหนูไป
บ่ได้เงินแล้ว
ว้าย
เท่าไหร่
อีกตัวเดียวเองค่ะ
ได้เท่าไหร่ได้กี่บาทแบ่งกันคนละครึ่งเหรอ
20อีกตัวเดียวเองค่ะ
โดลูก
ขอตัวนี้ สาวคนสวยครับขออีกตัวหนึ่งครับ
กูแล้ว
ตัวเดียวเองค่ะ
นี่ไหนเงินซื้อขนมมาเนาะนี่เนาะ
คนละ20อีหลีนี่คนละ10 บาทจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ค่อยกินเล่นซื้อขนมจูบกันเลยตัว
มันคืออีหยังขนมจูบ
อะไรคะ
อะไรขนมจีบ
เดี๋ยวตอนเด็กหน่อยตาดำๆนะจ้า
ลูกอมมาล่ะ ขอนี่ค่ะเหลือตัวเดียวนึงขอนี่ตัวนี้ตัวนี้
พี่ชลา
สาวคนสวยครับขอหน่อยครับตัวหนึ่งครับ
ครับ
เอาหอมแก้มพี่คนสวยก่อนอ่ะ อ้าวกล้าไหมครับเดี๋ยวให้เลยอีกตัวเดียว
ใจก็เฮาอ่ะ
เอาหอมสิหอมแก้มพี่คนสวยก่อนลูกเร็วๆเข้าเดี๋ยวพี่คนสวยให้เลยนานใจไม่ถึงแล้วเนี่ย
เร็วเร็ว ต้องใจถึงไฟลุกก่อน
อาโดมาหอมแก้มพี่คนสวยเร็วมาหอมแก้มให้พี่คนสวยเร็ว
ไปหอมหอมแก้มพี่คนสวยก่อน
นั่นเห็นไหมเนี่ยนี่
เอาลูกใจกล้าตัวเฮาน่ะ เพื่อเบอร์เพื่อเงิน เพื่อเงินเราทำเพื่อเงิน
คุ้มค่าบ่เนี่ย เอ๊ะน้องหวงไงไม่ใช่น้องหวงแล้วนะ
ไม่
หอมได้ไหมล่ะ
หอมได้ไหม
โดหอมได้ไหมอ่ะให้หอมป้าได้ไหมอ่ะ ไปไหนอ่ะ เอา
ต้องทำยังไงเขาถึงจะได้
เอาให้เราเองไป
เป็นบกล้า
หนูก็ไปจูงแกมา
เออไม่กล้า
ไปจูงมาเลยไม่งั้นก็ไม่ได้บอกงี้
จะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอ คงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกเบอร์ขอเบอร์หน่อยค่ะ
นั่นนะ
คือเสียงแหลกใจดอกที่อยากได้เบอร์ ได้บ่คะนี่
ได้
สาร
083
083 ไปเน็ต147ไปเน็ต
147
แค่นี้ล่ะ
ได้ทีละท่อนหมด
แล้วอะไรต่อคะ147
ต้องเพลงใหม่นี่บัดนี้
เพลงใหม่จะบอกถามวันนี้จะให้ร้องเพลงอะไรให้ฟังอีกก็ให้อีก
อ๋อเอาผู้เฒ่า โอเคโอเค
ไม่ชอบผู้เฒ่า พี่คนสวยไม่ชอบผู้เฒ่า
หนูลืม เพิ่นบ่ได้เฒ่า เพิ่นต่ำกว่าอาจารย์หนูพุ่นนี้
เอ๊ะดูดูดู
อายุนั่น เคยเห็นหน้าเพิ่นหรือไป
ไม่เคย
อยากเห็นบ่ล่ะค่ะ
สิพามาเบิ้งว่าสนะ
อยากเห็นก็ขอเบอร์ก่อน
บอกแค่ตัว หนึ่งตัว
อีกสี่ตัวต้องตัวไผตัวมาแล้วหน่อย
โอ้เมื่อยบ่ยาไปยังมา
ใด ชาตินี้สิขอสดใสเว้นกรรมแต่ปางเก่า สิทาจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจหมายปองให้สองเฮา จำได้สมิค่ะ อีกสี่ตัว
กำลังม่วน
182
82 82นี่ยังอีกครับ
อีกสองตัวเอาไว้ก่อน
คืนราคาเด้อ1,000
ได้เขารับสายเนี่ย
โอ้ย
300นี่คือทั่วเนี่ย
กี่ตัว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 ให้มา อ๋อ ไป ให้บุญพลา พา ให้ฮักเขาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีก็พอ
อาปะเตียว
ได้อีกตัวสองตัว
083
083
147
147
82
82
3
3
เวลาจะกลับก็ให้อีกเบอร์อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
ป่าที่เมืองก็จะเอา